สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยนาวาอากาศเอกอาทิตย์ภากรสังครัตน์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในพิธีเปิดค่ายเยาวชน โครงการพัฒนาและส่งเสริมวินัยเชิงบวกของโรงเรียนสตูลวิทยา ซึ่งทางหน่วยได้ให้การสนับสนุนสถานที่และวิทยากรแก่ทางโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ของนักเรียนให้ดีขึ้น พร้อมกันนี้ได้นำนักเรียนเข้าเยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของหน่วย และร่วมปลูกป่าภายในศูนย์ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้และรักผืนป่า โดยมีเยาวชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 140 คน ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานีลา เจ๊แฮอ่าน